ครับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่ผมประจำวันพุธที่ 3 เมษายนนะผมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยในวันนี้ก็ จะเป็นศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางลูตันทาวน์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 1:30 ของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างนะผมตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลลงเล่นไปแล้ว 29 นัดมีชนะที่ 20 นัดเสมอ 5 และแพ้ไปที่ 4 นัดเพลย์สกอร์มาได้ที่ 70 ประตูและเสียไปที่ 24 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 65 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านลูตันทาวน์นะครับผมลงเล่นไปแล้ว 30 นัดนะครับมีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปถึง 14 นัดเพลย์สกอร์มาได้ที่ 43 ประตูและเสียไปที่ 62 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 22 แต้มอยู่อันดับที่ 18 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่แค่ 1 นัดนะครับผมแล้วก็ เป็นการเอาชนะไปของทางอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ชนะไม่ขาดนะครับผมอาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปได้แค่ 3-4 ประตูนะผมค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันด้วยซ้ำตอนนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอล10 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ มีหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะผมแพ้กับทางปอร์โต้ไปที่ 1-0 ประตู 1 นัดเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 8 นัดและมีเสมอกับแมนซิตี้นัดล่าสุดนี้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าด้านการทำยอดก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะผม 5 นัดหลังสุดตอนนี้ทางอาร์เซนอลก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 3 นัดก็ค่อนข้างกลางๆนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางลูตันทาวน์กันต่อ 10 นัดล่าสุดของทางลูตันทาวน์นี้ ผลงานไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมยังเก็บชนะไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะมีเสมออยู่ 3 นัดและแพ้ไปที่ 7 นัด แต่ว่าด้านการทำยอดตอนนี้ทางลูตันทาวน์ไม่เสียยอดมาถึง 4 นัดติดแล้วนะผม มีเสมอยอดอยู่ที่ 2 นัดและสามารถชนะยอดมาได้ที่ 2 นัดนะผม 4 นัดหลังสุดตอนนี้ก็ถือว่า ผลงานค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะผมสำหรับลูตันทาวน์นะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโตเปิดมาให้ที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะผมบางเจ้าให้ไปถึง 2 ลูกครึ่งควบ 3 แล้วด้วย ก็โอเวอร์เนอร์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งควบ 4 นะครับผมโอ้ผลงานนี้ เรทราคานี่ค่อนข้างที่จะออกไปทางสูงค่อนข้างเยอะนะผมสูงนี่เกือบ 4 ลูกเลย และทางด้าน ค่าน้ำก็ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลจัดเป็นค่าน้ำลดด้วยนะผมค่าน้ำไม่เต็มนะส่วนทางลูตันทาวน์เนี่ยค่าน้ำค่อนข้างที่จะล้นพอสมควรเลย ก็สำหรับทั้ง2ทีมแล้วทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เก็บ3แต้มนี้น่าจะแน่ๆแหละครับแต่ว่าการต่อให้ถึง2ลูกครึ่งต่อให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมช่วงหลังๆของทางอาร์เซนอลก็ ยิงไม่ค่อยเยอะนะครับดูกันที่3นัดหลังสุดนี้ก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถเอาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปได้แค่2-1 ประตูนะผมสามารถชนะปอร์โตไปได้ที่1-0 ประตูและนัดล่าสุดนี้ก็เสมอ 0-0 กับแมนซิตี้นะครับผมมีแค่ นัดที่ก่อนหน้านู้นที่เจอกับทางเซฟฟิลด์นะผมที่สามารถถล่มเซฟฟิลด์ไปได้ที่0-6 ประตูแต่ตอนนั้นนี่ยิงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี้ต่อให้ถึง2ลูกครึ่งนี่ก็มองว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะผม แต่สำหรับวันนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ยังเชียร์ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ขอให้ไปที่อาร์เซนอลและ rate ราคาที่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่2ลูกครึ่งเราไปดูกันต่อคู่ที่2นะครับผมก็ยังอยู่กับศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเปิดบ้านของทางผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางไบรตัน ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 1:30 ของคืนนี้นะครับผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางเบรนท์ฟอร์ดนะผมลงเล่นไปแล้ว30นัดมีชนะที่7นัดเสมอ6และแพ้ไปที่17นัด ผลิตสกอร์มาได้ที่42ประตูและเสียไปที่55ประตูตอนนี้มีทั้งหมด27แต้มอยู่อันดับที่15ของตาราง ส่วนทางด้านไบรตันนะครับผมลงเล่นไปแล้ว29นัดน้อยกว่า1นัดนะครับผมเก็บชนะมาได้ที่11นัดเสมอ9และแพ้ไปที่9นัดผลิตสกอร์มาได้ที่51ประตูและเสียไปที่46ประตูตอนนี้มีทั้งหมด42แต้มอยู่อันดับที่9ของตารางนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดไม่ค่อยสวยนะผม10นัดนี้เจ้าเบรนท์ฟอร์ดสามารถเอาชนะไปได้แค่3นัดและมีเสมอกันอยู่ที่2นัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดนี้10นัดหลังสุดนี้แบ่งกันไปทีมละ5นัดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะออกไปกลางๆเราดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้กันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานย่ำแย่เลย10นัดนี้มีชนะอยู่แค่1นัดเท่านั้นเองก็สามารถเอาชนะทางวูฟแฮมป์ตันไปได้ที่0-2 ประตูนะผมนอกจากนั้น7นัดหลังสุดตอนนี้นี่ก็ยังไม่สามารถเก็บชนะมาได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับแต่ว่าด้านการทำยอดของทางเบรนท์ฟอร์ดก็พอมีทำออกมาได้บ้างนะครับผม10นัดหลังสุดนี้ก็ พอทำออกมาได้ที่4นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่1นัดนะครับ เราดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางไบรตันกันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับผมมีชนะอยู่ที่4นัดเสมอ1และแพ้ไปที่5นัด และ3นัดหลังสุดตอนนี้ทางเบรนท์ฟอร์ดก็ทางไบรตันก็ไม่เสียยอดนะครับผม3นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง2นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่1นัดนะครับ นัดล่าสุดนี้ก็สามารถทำยอดกับทางลิเวอร์พูลได้ด้วยเหมือนกันนะผม เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาตอนนี้โตให้ไปที่ปป over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูก บางเจ้าก็ให้ไปที่ทางเบรนท์ฟอร์ดต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะผมแต่ส่วนมากก็อยู่ที่ปปนั่นแหละ สำหรับนัดนี้แล้วผลงานของทางไบรตันค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผมแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เล่นในบ้านของตัวเองด้วย ก็ค่อนข้างที่จะมีผลงานที่จะดูดีอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับผลงานที่เล่นภายในบ้านของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ แต่ถ้ามาดูกันที่ผลงานที่ผ่านมาแล้วทางไบรตันก็ยังดูเป็นต่อกว่าหน่อยๆนะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางไบรตันใน rate ราคาที่ปปนะครับเราไปดูกันต่อคู่ที่3นะผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแลนส์ ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 02:10 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับผมตอนนี้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงลงเล่นไปแล้ว27นัดมีชนะอยู่ที่18นัดเสมอ8และแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นเอง ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่64ประตูและเสียไปที่23ประตูตอนนี้มีทั้งหมด62แต้มอยู่อันดับที่1ของตาราง ส่วนทางด้านแลนส์นะครับผมลงเล่นไปแล้ว27นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่10นัดเสมอ9และแพ้ไปที่8นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่40ประตูและเสียไปที่33ประตูตอนนี้มีทั้งหมด39แต้มอยู่อันดับที่8ของลีกฝรั่งเศสนะผม ส่วนทางด้านผลงานที่เฮดที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ ก็ทางปารีสก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะผม10นัดนี้ปารีสทำยอดออกมาได้แค่2นัดเท่านั้นเองเก็บชนะมาค่อนข้างที่จะกลางๆอยู่ก็จริงนะผมแต่ว่าทำยอดออกมาได้ค่อนข้างยากนะครับ สำหรับผลงานของทางปารีสเวลาเจอกันแล้วเราก็ ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็นัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับทางแลงไปที่1-1ประตู ชนะก็ชนะไม่ได้ขาดมากนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงกันต่อ10นัดล่าสุดของพวกเขาไม่มีหลุดแพ้เลยนะครับ มีชนะอยู่ที่7นัดเสมอ3นะครับผมและตอนนี้ก็ทำยอดออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย5นัดหลังสุดนี้เสียยอดไปแค่1นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแลนกันต่อ10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่5นัดเสมอ2และแพ้ไปที่3นัด และทางด้านการทำยอดก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับผม10นัดนี้เสียยอดไปแค่3นัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า5นัดหลังสุดตอนนี้ก็ทำยอดออกมาได้ที่3นัดเท่านั้นเองนะผม5นัดนี้เสียยอดไปถึง2นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาโตให้ไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อให้อยู่ถึง1ลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูก ถ้าเกิดเรามาดูกันที่ผลงานที่ทูเฮดที่เจอกันมานี้ทางปารีส ผลงานไม่ได้สวยขนาดนั้นนะผมเวลาเจอกับทางแลนส่วนมากก็ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกถึง1ลูกเท่านั้นเองอันนี้ต่อไปถึง1ลูกควบเลยก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับปารีสตอนนี้ แต่ว่าในฤดูกาลนี้ปารีสเล่นค่อนข้างดีนะครับผม ลงเล่นไปแล้ว27นัดนี้มีหลุดแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นเองนะครับสำหรับนัดนี้ก็ ค่อนข้างที่จะน่าจะไว้ใจได้เหมือนกันนะผมสำหรับปารีสค่ำคืนนี้นะครับก็บอลยืนหนึ่งก็ขอเชื่อใจปารีสนะครับผมก็ขอให้ไปที่ทางปารีสในเรทราคาที่ปารีสต่อให้อยู่ที่1ลูกควบก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ